สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องอยู่กับช่องโจอี้ ชาแนลค่ะ มื้อนี้อากาศเย็นๆค่ะพี่น้องยามมื้อเช้าค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ บรรยากาศสวยงาม มีหมอกอ่อนๆพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาติดตามชีวิตของไอตุค่ะ ว่าตื่นเช้าขึ้นมานี่เราเฮ็ดกิจกรรมอีหยังแน่ค่ะ ก่อนสิได้ทำงานเป็น งานของเจ้าของยามกลางเว้นค่ะยามมื้อเช้านี่เราสิมีกิจกรรมของของเรานี่ต่างหากค่ะ คือเราต้องเฮ็ดทุกมื้อค่ะบ่มีมื้อใดเว้น ค่ะ เดี๋ยวเราสิไปติดตามเบิ่งค่ะ ว่าเราเฮ็ดอีหยังค่ะยามมื้อเช้าไปกันค่ะ นี่ค่ะ เราสิมายืนอยู่จุดนี้แหละซุมื้อพี่น้อง พระเพิ่นมาแล้วค่ะ หลังจากใส่บาตรแล้วนี่ เราก็สิเอาติ๊บข้าวเอาเนื้อกินไปจังหันพุนละค่ะวัด ดงพระราชพุนละ
ไปละ
ไปละค่ะ เราสิขี่จักรยานดอกพี่น้อง เราบ่ขี่มอเตอร์ไซค์บ่ขี่รถใหญ่ไปดอก เราว่ามันจังได้ออกกำลังกายแล้วว่า จะมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ของบ่ขี่ค่ะ ไปละค่ะ เดี๋ยวเราสิไปลาดเล่าอยู่พุ่นละ ทางเขาวัดพุ่นละบัดนี้ มาแล้วพี่น้องบัดนี้มาแล้ว มาหอดทางเขาวัดแล้วค่ะบัดนี้มาหอดสามแยกแล้ว หอดทางเลี้ยวเขาวัดแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ เอาจอดรถให้หยังเนาะบัดนี้เนาะ อ๋อ จอดรถมาเก็บงาใหม่ออกจากหนทางค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราขี่จักรยานมาน่ะคันเราเห็นงาใหม่เราต้องมาเก็บออกค่ะ ว่าสันรถเราสิเหยียบค่ะ เราสิเก็บออกรถค่ะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องบัดนี้ มาฮอดแล้วค่ะวันนี้พี่น้อง เขามาในบริเวณวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวสิขี่จักรยานเขาไปจอดหน้าโรงครัวพุ่นละพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเราสิย่างนำก้นเราไปค่ะ เราก็สิเอาอาหารค่ะ เอากับข้าวเข้าไปสมทบกับหมู่ในโรงครัวพี่น้องค่ะ เอาไปให้แม่ตู้เพิ่นเตรียมอาหารอยู่ในโรงครัวนะคะ เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็เตรียมอาหารไว้ท่าถวายพระค่ะ มื้อนี้คนมาวัดบ่หลายพี่น้อง เพิ่นมีบุญหลายหม่องค่ะ ก็แยกย้ายกันไปกันเหลืออยู่ในวัดมาวัดนี่ก็บ่หลายคนสามสี่คนหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสิตามไอ้ตู้ไปเบิ่งว่าเราสิไปเฮ็ดหยังต่อไปค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง พอจะเข้ามาเราก็สิมาเตรียมสำรับค่ะ เตรียมถ้วย เตรียมจาน เตรียมช้อน อุปกรณ์ไว้ท่าถวายพระค่ะ สิเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ก็สิเปิดฝาบาตรไว้ค่ะพี่น้อง เปิดฝาบาตรไว้ให้ญาติโยมผู้เพิ่นบ่ทันได้ใส่บาตรค่ะ ให้เพิ่นได้มาใส่ค่ะ เปิดฝาบาตรรอค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จักพักหนึ่งค่ะ คันเพิ่นใส่บาตรเบิดแล้วก็จั่งปิดฝาบาตรค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันของเราค่ะ เราสิมาวัดทุกมื้อค่ะ เราก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่วัดเราก็สิบ่มีผู้ชายค่อยมาหลายคนค่ะ ก็สิมีอยู่สองสามคน ก็ห่าลางมื้อเพิ่นก็มาเฮ็ดแทนกันค่ะ แต่ว่าส่วนมากแล้วก็สิเป็นไอ้ตู้ เพราะว่าไอ้ตู้เลาสิมาวัดทุกมื้อค่ะพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดเพิ่นมาก่อนเพิ่นก็เฮ็ดท่าก็มีค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือเตรียมสถานที่ค่ะ เตรียมสถานที่ให้ญาติโยมนั่งกราบพระค่ะพี่น้อง ค่ะ มาเบิ่งทางลงครัวค่ะวันนี้ ว่าอาหารแม่ตู่เพิ่นเตรียมเสร็จไป ตอนนี้ก็กำลังสิเตรียมอาหารกำลังสิเสร็จค่ะพี่น้อง ค่ะ อันแม่ตู่เพิ่นเตรียมเสร็จแล้วแต่เฮาก็เตรียมตัวยกเข้าไปไว้ในศาลาค่ะ ไว้ถ้าถวายพระค่ะ ยังรออีกจักหน้อยหนึ่งค่ะ พุ่นนะคะโอ้ยหล่าคือเก่งแถว่า คนเก่งพุ่นนะ มาวัดทุกมื้อพี่น้องมากับแม่ตู้ ก่อนสิไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปยกอาหารซอยเพิ่นพี่น้องไอ้ตู้ก็กำลังยกเข้าไปก่อน ยกซอยกันพี่น้องไผมาก็เฮ็ดซอยกันค่ะ มื้อนี้คนบ่หลายพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังถวายภัตตาหารเนาะค่ะ กำลังถวายภัตตาหารให้แก่พระสงฆ์อยู่ เดี๋ยวเราสิเบิ่งกันไปแบบเงียบๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้เนาะ ค่ะก็เริ่มทำพิธีค่ะพี่น้องไอ้ตู้ก็สิพา หมู่กล่าวคำถวายทานเนาะพี่น้อง ค่ะหลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ไทเฮาก็สิพากันย่ออาหารค่ะที่เหลือจากพระเพิ่นฉันแล้วเนาะค่ะย่อเข้ามาเก็บไว้อยู่ที่โรงครัวแล้วก็ เก็บเมี้ยนทำความสะอาดค่ะล้างถ้วยล้างชามให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องก็ถือว่าเสร็จสิ้นค่ะมื้อนี้การทำบุญของเฮาค่ะ ค่ะบัดนี้เสร็จสิ้นแล้ว ในการทำบุญมื้อนี้เนาะค่ะไอ้ตู้ก็ก็สิเดินทางเมียบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ ค่ะ ก็ได้มาฮอดเฮียนแล้วพี่น้องบ้านนี้ก็เสร็จสิ้นในการทำบุญของมื้อนี้แล้วค่ะบ้านนี้ มาทำงานค่ะพี่น้อง รถจอดท่าสามคันแล้วพี่น้องเอ้ย มาทำงานเป็นกิจวัตรประจำวันของซุมื้อบ้านนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามให้ช่องโจอี้ ชาแนลในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ไทเฮาได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า